ขณะนี้เราได้สอบวิชาสุดท้ายเสร็จกันแล้วนะคะ มาดูหน้าตาเพื่อนๆแต่ละคนกันนะคะ เตี้ย
อะไรเหรอ
เป็นไง
สนุกมากเลย
ทำได้ครบทุกข้อไหม
ไม่ได้ ให้คะแนนจานฟรีๆไปเลย10 ข้อเพราะว่าเขียนกรไม่ได้เลย
ก่อนแม่งบอกว่าจะออกแค่8อันเอามาออกหาเหวอะไร
เยอะมากเลยบ๊ายบายคนต่อไป
อาจารย์บอกว่าเจียงกัวเหรอ可是我记不住了你懂吗老师
อาจารย์ทำไมไม่ออกแบบว่า
เป็นไงคะตีด
สมัยอะไร
เขียนกลอนไม่ได้ตั้งหลายอันค่ะ
ตีดคะเขียนตัวใหญ่ๆนิดนึงบิวตี้ลอกไม่ได้ค่ะตีด
ขอโทษ
ตีดขา
ค่ะ
ไม่ไหวจะเคลียร์
ก็ไม่ไหวจะแคร์กับเปียนไส้ชื่อเหรินมี3คนก็ให้อาจารย์ไปเลย4คนค่ะ
นิกแถมค่ะนิกแถม
เก๋ๆค่ะ ค่ะ
สุดที่รัก
อย่าถามไม่ได้เอาวิญญาณมา
สุดที่ฉันแต่งประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้
แต่งหัวสานะใหม่ให้กับจีนไปแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นไงคะแก๊งนี้ทำข้อสอบ
แค่ได้ทำก็พอแล้วค่ะ
โอ้ กล้าพูดขออีกรอบขออีกรอบ
ถ้าครั้งนี้ไม่เต็มก็ไม่ใช่เขา
ค่ะจะจดจำไว้นะคะเยี่ยมมากค่ะเตยเอนะคะ โอเคค่ะปิดฉากการสอบวิชาสุดท้ายของภาษาจีนเสร็จแล้วบ๊ายบายค่ะ